โอมกนปฏิปัปปา มังคลมูรติปัปปา ตะกี้อาจารย์น่าจะหัวแหวนหาย ใครเห็นหัวแหวนทับทิม ขอมอบห้านิ้วให้หนึ่งองค์ได้ไหมครับ
อยู่ดีๆพิธีก็วุ่นวายอลหม่านไปหมดเลยครับ เพราะในงานคเณศจตุรถีที่จักรพรรดิเทวาลัย หัวแหวนมรกตที่เป็นแหวนประจำตัวของอาจารย์ราคาหลักล้านหายไปครับ นอกเหนือจากนี้ยังมีเหตุการณ์มากมายที่เกิดขึ้นในวันนี้ ทั้งคนที่สมหวังในงานพิธี ได้ยอดขายหลัก หนึ่งร้อย ล้านบาท ถือเป็นยอดขายสูงสุดเมื่อเทียบกับ สอง ปีที่ผ่านมานะครับ และยังมีคนชนะคดีความที่สู้มาทั้งหมด สาม ปี มีคนได้ที่ดินแบบไม่คาดฝัน เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้ ใครดูคลิปนี้จบ ขอให้ได้เงินล้านสมปรารถนาทุกประการ และอย่าลืมขอพรในคอมเมนต์ด้วยนะครับ งานพิธีปีนี้อาจารย์จัดเต็มมากนะครับ และทำทั้งหมดด้วยความศรัทธา ไม่ขอบอกนะครับว่าใช้เงินไปกี่ล้าน แต่ทุกอย่างทำด้วยหัวใจจริงๆ พิธีครั้งนี้จัดขึ้นเป็นปีที่สามแล้วนะครับ ลูกศิษย์ยังคงหลั่งไหลมารอกันตั้งแต่เช้ามืด เพื่อที่จะรอเข้างาน แต่ปีนี้พิเศษนะครับ เพราะว่าจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมจนถึงวันที่ หก กันยายน รวมทั้งหมดเกือบ สิบ วัน สิบ คืนเลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณพี่ คุณพี่มาคนแรกเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตีสองครึ่ง
กี่โมงนะคะ
ตีสองครึ่ง
ตีสองครึ่ง มาจากไหนคะ
มาจากมหาสารคามบ้านซอเว
อ๋อ มาจากวัดซอเว
ลูกศิษย์หลายคนเดินทางมาจากต่างประเทศ หลายคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ และหลายคนก็มาทุกปีที่อาจารย์จัด โดยเรานัดหมายกันใส่เสื้อสีแดง เพราะเป็นธีมสีมงคลที่องค์พ่อและองค์เทพทุกพระองค์โปรดปราน หลังจากทุกคนลงทะเบียนแล้วก็มีท่านพราหมณ์เจิมหน้าผากให้ก่อนที่จะได้เริ่มพิธีครับ อาจารย์มาถึงเช้านะครับ เพราะว่าต้องมาทำพิธีไหว้ครูก่อน ลงรถมาเห็นทุกคนแล้วมีความสุขและก็ปิติหัวใจมากๆเราอยู่ด้วยกันมาสามปีแล้วนะครับ และเห็นลูกศิษย์ทุกคนดีขึ้นยิ่งดีใจมากกว่าเดิม หลายคนบอกว่าอาจารย์หนูพูดได้เต็มปากเลยนะ ว่าหนูเป็นลูกศิษย์อาจารย์หนูรวยแล้ว หนูเป็นเศรษฐีแล้ว หลังจากไหว้องค์พ่อเสร็จแล้วก็ต้องไหว้องค์ปู่เพื่อให้งานวันนี้ราบรื่นครับ แต่ดูเหมือนว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ ทุกคนจำโดนัทได้ใช่ไหมครับโดนัทเป็นเด็กเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ แต่ตอนนี้ติดทหารเป็นเวลาประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับ และในวันนี้โดนัทมาช่วยงานด้วยครับ
ขออนุญาตครับ สวัสดีครับ
นะเอ๋ มาแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
อ๋อคิดถึงจังเลยอะ
อ่า
สบายดีไหม
สวัสดีครับอาจารย์
จังหวะที่โดนัทปรากฏตัวต่อหน้าอาจารย์ สิ่งแรกเลยต้องขอกอดก่อนเลยนะครับ เพราะว่าคิดถึงมากๆ และที่สำคัญอีกไม่ถึงสองเดือนนี้โดนัทจะกลับมาอยู่ข้างๆอาจารย์แล้วนะครับ ให้เราทุกคนได้หายคิดถึง และจากนี้เราทุกคนจะกลับมาครบทีมกันอีกครั้ง
จะกลับมาไหม โอเค
ขออยู่กับอาจารย์ก่อน
รอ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 ไปฝากด้วยวันนี้
ได้ครับ
และบรรยากาศภายในงานในตอนนี้หลังจากที่ทุกคนเข้าไปด้านในเสร็จเรียบร้อย จะได้รับกระดาษเพื่อเขียนขอพรที่ต้องการครับ และคำขอพรเหล่านี้จะนำมาถวายทำพิธีกับองค์พ่อทั้งหมด สิบ วัน สิบ คืนเลยครับ
เข้าสู่มณฑลพิธี เนื่องในวันคเณศจตุรถี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จักรพรรดิเทวาลัย
ถึงเวลาฤกษ์มหามงคลแล้วนะครับ ลำดับพิธีแรกนั่นคือขบวนแห่เสด็จองค์พ่อพระพิฆเนศครับ สังเกตที่แหวนของอาจารย์ที่นิ้วนางด้านขวานะครับ วงนี้แหละครับที่หายไป
การขจัดสิ่งอัปมงคลและปัดเป่าความทุกข์ด้านความศักดิ์สิทธิ์และความเป็นสิริมงคล
ขบวนเสด็จมีนางรำโปรยดอกไม้หน้าขบวนครับ ต่อด้วยท่านพราหมณ์ประจำเทวาลัยนั่นคือท่านบัณฑิตพราหมณ์โมฮาน ท่านบัณฑิตพราหมณ์ปุโรโชตัมครับ ตามด้วยอาจารย์ที่ถือขนจามรี ที่ถือเป็นการปัดเป่าสิ่งอัปมงคล และถือเป็นการถวายเกียรติแด่องค์พ่อพระพิฆเนศ ตามด้วยดวงของลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกคนที่ฝากดวงมา และผู้ที่บูชาถาดอารตี และนอกจากนี้ยังมีท่านพราหมณ์อีกเจ็ดท่านที่มาร่วมพิธีในวันนี้ครับ ขณะที่ขบวนเคลื่อนเสียงของบุตรธิดาแห่งพระองค์ที่มาร่วมงานในวันนี้กระหึ่มไปทั้งงานเลยครับ ทำเอาขนลุกและก็ปิติใจเป็นที่สุด และตอนนี้องค์พ่อได้เสด็จประทับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทันทีที่พิธีเริ่มสัมผัสได้เลยนะครับว่าบรรยากาศเปลี่ยนไปทันที พลังงานบารมีแห่งองค์เทพ อบอวลไปทั่วปรำพิธีเลยครับ หลายคนถึงขั้นกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ยิ่งตอนที่ท่านบัณฑิตพราหมณ์ปุรุโชตัมสวดตันตระ ให้กับทุกคนได้สัมผัสถึงองค์เทพประจำตัวของตัวเอง ยิ่งทรงพลังจนไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ ในงานพิธีวันนี้อัญเชิญองค์เทพมาประทับทั้งหมดเพื่อทำพิธีเก้าพระองค์ครับ จึงไม่แปลกใจว่าทำไมหลายคนจึงรู้สึกถึงพลังงานมหามงคลมากขนาดนี้ พิธีในช่วงเช้าหลายชั่วโมงเพราะว่าต้องอภิเษกสถาปนาทุกพระองค์ครับ และยังมีช่วงพิธีที่ทรงพลังในการขอพรหลายครั้ง จนทำให้คนที่มาร่วมพิธีหลายคนนะครับ ประสบความสำเร็จ บางคนได้หลักล้าน หลักร้อยล้านก็มี และมีคนที่ชนะคดีความที่ต่อสู้มาสามปีในวันนี้ด้วยครับ
อาจารย์ขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะเยี่ยม
เป็นยังไงบ้าง
ได้รับหมายศาลชนะแล้วค่ะ
ชนะแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ยินดีด้วย ยินดีด้วย ยินดีด้วยครับ
ค่ะ
ชนะแล้วเนาะ
ชนะแล้วค่ะ
พอบูชาเสร็จก็ได้งานเลยค่ะ ค่ะ ได้งานไปหนึ่งชิ้นแล้วตอนนี้ค่ะ ชิ้นหนึ่งรอชิ้นต่อไปนะคะพ่อหรือว่าจริงๆแล้วอยากได้รางวัลใหญ่ยิ่งกว่านี้ <laughs> ขออุบไว้เป็นส่วนตัว
ส่วนของผมเองก็จะเป็นเป็นที่ดินแปลงใหญ่ครับที่วางแผนแล้วก็ดีลกันมานานแล้วก็ตกลงกัน ได้แล้วอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเป็นจังหวะเวลาที่ลงตัวพอดีครับ
ตอนนี้ทุกๆพระองค์อยู่เบื้องหน้าของบุตรของพระองค์ทุกท่านแล้วครับ
หม้อกะลัดคือหม้อที่มีความเชื่อว่าเป็นหม้อแห่งพลังงานจักรวาลพลังงานแห่งองค์เทพแทนความอุดมสมบูรณ์ผู้ที่ทำพิธีที่ถูกต้องด้วยใจอันศรัทธาจะได้รับพรที่ปรารถนาอย่างง่ายดาย ช่วงพิธีการอภิเษกเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสุขและก็เข้มขลังครับทุกคนท่องบทมันตราขององค์พ่อและอาจารย์ได้เบิกพระเนตรของพระองค์ที่ปั้นให้เสร็จภายในหนึ่งราตรีเพื่อทำการทำพิธีเพราะถือว่าการปั้นในหนึ่งราตรีนั้นเป็นองค์เทพที่เทวดาร่วมสร้างและผู้ที่ได้ทำพิธีมาขอพรจะสมหวังดั่งใจ ทุกคนลองฟังเสียงตอนที่อาจารย์ส่งสนานดูสิครับบรรยากาศตอนนั้นเข้มขลังมากๆ การถวายหนึ่งร้อยแปดพระนามเปรียบดังเราได้รับพรทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดประการครับ และแน่นอนครับที่อยู่ในพานด้านหน้าของอาจารย์นี้คือดวงของลูกศิษย์อาจารย์ทุกคนที่ได้เริ่มฝากดวงมาตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงคนที่บูชาถาดอารตีออนไลน์จะได้นำดวงเข้าทำพิธีด้วยเพราะฉะนั้นผู้ที่ต้องการนำดวงของเราทุกคนเข้าพิธีสามารถติดต่อน้องแอดมินด้วยการบูชาถาดอารตีได้เลยครับฉะนั้นผู้ที่อยากมาร่วมงานแต่ไม่สะดวกเดินทางสามารถบูชาถาดอารตีออนไลน์ได้นะครับเพราะได้ทำพิธีครบทุกอย่างเหมือนกันเหมือนกับเรามาเองและมีอาจารย์เป็นผู้ตั้งจิตอธิษฐานให้หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งอย่าพลาดการขอพรที่เป็นมหามงคลแห่งปีนะครับหลังจากนั้นเข้าสู่พิธีอภิเษกสถาปนาพระตรีศักติครับโดยท่านบัณฑิตพราหมณ์ปุรุโชตัมสายอินเดียใต้ตอนที่อารตีไฟพระแม่เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นนะครับอยู่ดีๆไฟก็ลุกขึ้นมาเป็นก้อนใหญ่มากประมาณสิบวินาทีจนมือกล้องพูดขึ้นมาว่าไฟแรงมาก
ช่วง
โอ้ยไฟแรงมาก
ท่านพราหมณ์ปุรุโชตัมหันหน้ามาหาอาจารย์และบอกว่านี่คือพลังแห่งพระแม่ศักติพลังแห่งตันตระ หลังจากนั้นก็เข้าสู่พิธีอภิเษกสถาปนาสงสนานองค์พระตรีมูรติครับ และลำดับถัดไปเป็นพิธีของการอภิเษกสถาปนาองค์เทพที่ประทานรางวัลที่หนึ่ง สิบสอง ล้านบาทและเงินหลายล้านบาทให้กับลูกหลานในระยะเวลาเพียงเดือนกว่าเท่านั้น นั่นคือองค์โกวินดาบาลาจี และพระองค์จะเป็นเทพประจำจักรพรรดิเทวาลัย เพราะนี่คือเทพประจำตัวของลูกศิษย์อาจารย์ทุกคนครับ และพระองค์คือเทพหนึ่งเดียวที่จะมาดูแลดวงของเราทุกคนในช่วงกาลียุคนี้ ในช่วงพิธีสถาปนาอภิเษกพระแม่ทุรคาอยู่นั้นเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นหลายครั้งนะครับ แต่อาจารย์ขออนุญาตไม่ให้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นประเด็นได้ แต่อาจารย์อยากจะบอกว่าบารมีของพระแม่ยิ่งใหญ่มากเหลือเกิน ก่อนที่เราทุกคนจะไปฟังเหตุการณ์ต่อ อยากให้เราทุกคนได้ยินเสียงของลูกศิษย์อาจารย์ที่ประทับใจและมีความสุข และหลายคนก็สำเร็จในงานนี้ ทำเอาอาจารย์หายเหนื่อยเลยครับ
ปรบมือให้กับท่านมหาราณีนะฮะ
มาขอเกี่ยวกับเอ่อเรื่องขายบ้านค่ะ ไม่เคยขออธิษฐานเป็นไม่เป็นเลยค่ะได้มาที่นี่แล้วได้รู้ว่าต้องขอยังไงเอ่อพอสำเร็จแล้วเราก็เชื่อเชื่อแบบหมดใจ เชื่อหมดใจเลยค่ะ
ช่วงบ่ายเป็นพิธีอารตีไฟเพื่อเป็นการขอพรสูงสุดครับ ก่อนขอพรอาจารย์ก็แนะนำวิธีการขอพรให้นะครับ เพื่อให้พรที่ขอนั้นสำเร็จได้โดยง่าย ประทีปที่ทุกคนได้รับนั้นเป็นประทีปประทานจากองค์เทพทุกพระองค์ และทุกคนดูบรรยากาศการอารตีไฟสิครับ ทรงพลังรู้สึกได้เลยนะครับว่าทุกพระองค์ประทับอยู่ตรงนี้จริงๆ เป็นการอารตีที่ยาวนานมากๆ เพราะเป็นการอารตีเทพทั้งหมดเก้าพระองค์ และมีหม้อกลัดอีกเก้าใบ แต่เป็นช่วงเวลาที่ปิติหัวใจจนน้ำตาไหล ทรงพลังเข้มขลังมากจริงๆครับ หลังจากที่อารตีไฟเสร็จเรียบร้อย อาจารย์ได้นำน้ำมนต์ที่มาจากหม้อกลัดของเทพทุกพระองค์ มาพรมให้กับทุกคนที่มาร่วมงาน ถือเป็นน้ำมนต์มงคลสูงสุดเลยนะครับ แต่ภาพการพรมน้ำมนต์อาจารย์ขออนุญาตไม่ให้ดูนะครับ ตอนที่อาจารย์พรมน้ำมนต์อยู่นั้น หัวแหวนมรกตของอาจารย์หลุดหายไป และอาจารย์ก็ไม่รู้ตัวนะครับ
ขอเบรกแป๊บนึงได้ไหมครับ ตะกี้อาจารย์ พรมน้ำมนต์น่าจะหัวแหวนหาย
จนตอนที่อาจารย์ต้องมาจับสลากเพื่อมอบองค์พ่อพระพิฆเนศให้กับผู้ที่มาร่วมงาน ปรากฏว่าอาจารย์มองมาที่มือของตัวเอง หัวแหวนหายไปจริงๆครับ แมทธิวหน้าเสียเลยนะครับ ลูกศิษย์ก็ช่วยกันหากันแล้วก็ยกเก้าอี้กันใหญ่เลย พิธีที่จากเรียบร้อยกลายเป็นความชุลมุน แต่ด้วยอาจารย์ไม่อยากให้ทุกคนเสียสมาธิ ไม่อยากให้ทุกคนกังวล จึงบอกกับทุกคนว่าหายแล้วก็หายไปไม่เป็นไร และอาจารย์ก็เริ่มพิธีต่อ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทุกคนสบายใจได้เลยครับ อาจารย์โอเคมาก หายแล้วหายเลยไม่เป็นไร ขอให้แหวนทับทิมที่หายไป กลายเป็นทรัพย์สินของลูกศิษย์ลูกหาให้ได้เงินล้านทุกคนครับ
สาธุครับ สาธุครับ โอเค เดี๋ยวให้อาจารย์มอบสามนิ้วก่อนครับ โอเค เชิญครับ ยินดีด้วยนะครับ
และหลังจากนั้นผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมง เอ็มก็มาบอกอาจารย์นะครับว่าลูกศิษย์ของอาจารย์หาหัวแหวนของอาจารย์เจอแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้คืนแล้ว ขอบคุณครับ
สม
นี่คือคนที่หาเจอ
สมสมกับที่เอาเอานกยุงสีเขียวมาให้อาจารย์นะนะ
<laughs> นี
อาจารย์รู้ไหมคะเขาเป็นจิตอาสาครั้งแรกเลยเนี่ย
่ จริงเหรอ โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เพิ่งมาเมื่อวาน
แล้วหาเจอด้วยเจอที่ไหนอ่ะ
แล้วหากันแบบว่า
เก้าอี้ใต้เก้าอี้
เจอใต้เก้าอี้
อาจารย์ ยกยกคนละฝั่ง
มรกตอาจารย์หาเจอแล้ว
และตอนที่จับฉลากลุ้นรับองค์พ่อพระพิฆเนศทุกคนรู้ไหมครับว่าเกิดปาฏิหาริย์ขึ้น เพราะศิษย์คนนี้ที่หาหัวแหวนของอาจารย์เจอ เป็นคนที่ได้รับองค์พ่อพระพิฆเนศปางเศรษฐีสยาม ขนาดเก้านิ้วกลับบ้านไปด้วยครับ
มาจากระนองเหรอ
ค่ะ
มายังไงอะเดินทางมายังไง
หนูมารถไฟค่ะ แล้วก็เดี๋ยวกลับ
เอากลับบ้านได้ใช่ไหม
ได้
โอเค อุ้มดีๆนะ เดินทางปลอดภัยพรุ่งนี้มาหรือเปล่า พรุ่งนี้กลับบ้านแล้วเนาะ
พรุ่งนี้กลับบ้านแล้วค่ะ
โอเค
ได้กลับบ้านแล้วก็กลับ
<laughs> โชคดีนะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จริงๆ แล้วมีหลายเหตุการณ์ที่อาจารย์อยากเล่าให้ฟังมากๆ แต่ก็มีข้อจำกัดในการเล่า เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นประเด็นครับ แต่ผู้ที่มาร่วมพิธีในวันนี้ และทุกๆวันจากนี้ ผู้ที่ได้มาสัมผัสด้วยตัวเองจะเข้าใจว่าพิธีทรงพลังมากแค่ไหน งานที่จัดขึ้นในครั้งนี้อาจารย์ทำด้วยหัวใจอันศรัทธา และทุกคนที่มาร่วมงานก็มาด้วยหัวใจอันศรัทธา ปาฏิหาริย์จึงเกิดขึ้นมากมาย บารมีองค์เทพได้ประทานพรทันทีอย่างน่าอัศจรรย์ขอบารมีขององค์พ่อพระพิฆเนศ พระโกวินดาบาลาจี บารมีพระแม่ศักติ บารมีพระตรีมูรติ บารมีเทพทุกพระองค์ ประทานพรให้ทุกท่านที่ดูคลิปจนจบ ให้สำเร็จ สมหวัง ร่ำรวย ราบรื่น สมปรารถนาทุกประการ สายยานบารมีแห่งเทพ จะทำให้เราได้เจอกันที่บ้านของเรา ณ จักรพรรดิเทวาลัย โอมศรีคเนสายะนมหะ